อ๋อ ดูเอาวันนี้เป็นยังไง นี่นะคะ บ้านของดิฉันกลับเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ หน้าบ้านนะคะ โอ้ my god ลมเย็นมาก แฟนฉันบอกไม่น่าเชื่อเลยว่าเธอจะชอบความหนาว ทีแรกก็ไม่ชอบความหนาวนะคะ พอมาเจอหิมะแล้ว โอ้โห โอ้ my god สวยไหม Bicycle ต้นไม้ไปหมดแล้วค่ะ นี่นะคะ สวยบ่ สวยงาม